โอเคครับ ก็เดี๋ยวเรามาแนะนำไอเทมก่อนอีกเนาะ ของแรกนะครับก็เหมือนเดิมครับ จะออกเป็นรองเท้ากันเวทในตอนที่เจอซีซีหนาๆ crowd control ครับ พวก stun slow อะไรอย่างงี้ติดพิษอะไรอย่างงี้เนาะ รองเท้าเจาะเวทเมื่อเจอซีซีน้อย แล้วแบบเราอยาก burst ฝั่งตรงข้ามให้ตายไปเลยอะไรอย่างงี้ รองเท้าแว้นเน้นเติมเกมนะครับ ในกรณีที่ทีมเราเป็นตัวเติมเกมช้าเราเลยต้องแบบเร่งความเร็วของเราขึ้นไปหน่อย ปกติแล้วก็น่าจะต้องออกรองเท้ากันซีซีจะทำให้เราเล่นง่ายสุดแล้วเนาะ เพราะว่าการที่จะต่อ combo ได้บางทีเราโดนขัดง่ายมากเกินไปถ้าออกรองเท้าเจาะเวท ก็ไอเทมต่อมานะครับ ถ้าฝั่งตรงข้ามมีตัวดูดเลือดอะไรอย่างเงี้ย เราก็ควรออกนะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบตัวเดียวแล้วเราคิดว่าแบบเราช่วยกันฆ่าได้อะก็ไม่จำเป็นต้องออกนะครับ ที่แบบเราคิดว่าเขาจะไม่เก่งมากอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่จำเป็นต้องออกนะ ก็จะออกเป็นมงกุฎแทนเพื่อมาเสริม damage เวทนะ อ่า และหลังจากนั้นถ้าเกิดว่าไม่มีตัวดูดเลือดจริงๆนะครับ แล้วฝั่งข้ามเป็นตัวบางนะครับ เน้นนะครับตรงนี้จำเอาไว้ ถ้าฝั่งข้ามเป็นตัวบางนะครับ เราจะออกเป็น Evil Secret แทน Staff of Null นะครับ แต่ในกรณีที่ฝั่งข้ามมีแต่ตัวถึกๆนะ เราก็จะเอาเป็น Staff of Null จะคุ้มกว่านะครับ ส่วนไอเทมต่อมาก็คือแช่เลยนะครับ จะทำให้เราแบบหลบ skill ฝั่งข้ามได้ดีเนาะ แล้วก็เป็นการแบบ ทำจังหวะแล้วเราก็จะรอดออกมาได้ถ้าเราออกแช่ตอนนี้ แต่บางทีเราอาจจะเจอซาต้าหรือตัวอะไรที่มันแบบซีซีมัน damage มันแรงครับตั้งแต่ต้นเกมอะแต่ว่าถ้าเราออกแช่มาปุ๊บกันได้เลยแบบเอเลนซาต้าอะไรเงี้ย ก็ให้ออกเป็นแช่ตอนนี้เลยจะดีกว่าเนาะแต่ว่าปกติเราก็จะออกประมาณนี้ ส่วนชิ้นสุดท้ายนะครับ ก็แล้วแต่สถานการณ์เนาะ ถ้าฝั่งตรงข้ามมีตัวเลือดเลือดเยอะจริงๆอะครับ ก็ออกเป็นอากอนี่ก็ได้นะ อ่า แต่ไม่ค่อยมีคนนิยมเนาะ แต่ผมคิดว่ามันออกคุ้มอยู่นะ หรือว่าออกเป็นสมุดคัมภีร์เวทอย่างเงี้ย อันนี้ อันนี้คือเราก็จะต่อยแรงอยู่นะ ประมาณนี้นะครับ ก็พอเราใช้แช่เสร็จใช่ไหมครับ ก็ให้ขายแล้วซื้อก่อเกิดนะครับ แล้วก็เซตเคียวไว้ด้วย จะได้ซื้อเคียว ซึ่งมันจะทำให้คุณรอดนะครับ ในหลาย ๆ จังหวะนะ ในการที่จะเอาเพย์ได้อะไรอย่างนี้ โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับไอเทมนะครับเอาครับ แล้วก็พลังแฝงก็จะเป็นแบบนี้แล้วเนาะ Holy Thunder มีลูกไฟนะ Raging Inferno แล้วก็ห้อยเป็น Mark of Frost มาก็ยังถือว่าคุ้มอยู่นะครับ ประมาณนี้ ส่วน rune นะครับก็จะเป็น Desolate สิบ นะครับ แล้วก็ Spirit ห้า Protect ห้า นะ แต่บางทีก็ใช้ Spirit สิบ ไปเลยเนาะ แล้วแต่เกมนะ Protect จะช่วยทำให้เราถึกขึ้นนิดนึงนะ แล้วก็ให้ฟื้นฟูพลังชีวิตเนาะ ประมาณนั้น แล้วก็ Strength นะครับ ประมาณนี้นะสำหรับ rune โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันที่วิดีโอการลง rank ของผมเลยเนาะ ว่าลง rank ด้วยแรดยังไหวไหมอ่ะ ลุย โอเคครับ ก็ตอนนี้เราก็มาอยู่ในตัวเกมแล้วเนาะ ก็จะเป็นการกด rank ในระดับประมาณ เจ็ดสิบ ดาวนะครับสำหรับวิดีโอนี้ โอเค แล้วก็ออกมาจากบ่อ ทีนี้ wave กลางเราจะเห็นแล้วนะครับว่าเพื่อนรับ wave ไปแล้วเนาะ คือเราอะอย่าไปเดินทับเลนนะครับ คือเราไปถึง wave เราคงหมดแล้ว ให้เราเดินลงไปทำเลนล่างหรือเทมเลนบนทันทีเลยนะครับ หลังจากมาบ่อ เพราะยังไง wave กลางเราก็เสียเนาะ เหมือนจริงๆแล้วเพนเขาต้องมารับ wave กลางนะ แต่เหมือนเขาจะดักอะไรของเขานะ แต่ก็โอเค ก็ถือว่าเขาได้ wave กลางก็โอเคอยู่นะ เรามาทำ wave ล่างเนี่ย เราทำให้ไฮยาเล่นง่ายขึ้นนะ เพราะว่าโลไปอยู่กลาง ถ้าเกิดว่าเราปล่อยดิกเตอร์กับสลิมมากดไฮยาตัวเดียวเขาจะเล่นยากนะ โอเค เราเห็นแล้วลิกเตอร์ ulti ออริออนกด skill หนึ่งแล้ว อันนี้ก็รับ wave ไปหน่อยเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดเราทิ้ง wave กลางบ่อยๆเราจะจนมากนะ อย่างเงี้ยเราเห็นแล้วว่าเขา mage ขึ้นบนนะ คือเราก็ติ๊กบอกเพื่อนไปเลย ติ๊กอย่างงี้เขาจะได้กลัว โอเค ถือว่าสวยนะสำหรับไฮยาที่สามารถรับป้อม เอ้ยทำป้อมไปได้ โอเค เราก็ดูใน minimap นะว่าเพนมาซ้อนหรือเปล่า อันนี้เราก็ค้ำค้ำหน้าไว้ก่อนนะ โอเคตีไป ไม่ต้องกลัวนะ ไม่ต้องกลัว เพื่อนเรามาซ้อนแล้ว เราก็ใส่สุดไปเลย ลิกเตอร์ครับ เขาจะพยายามหา คือเขาจะเว้นระยะนิดนึงนะ ในการที่จะงัดเราโดด เราก็เลยต้องแบบ เดินยัดหน้าเข้าไปเลยนะ จริงๆแล้วพวกเนี้ยคือมันจะเป็นไปไม่ได้เลยนะ ที่ฝั่งตรงข้ามจะเห็นเราอะ คือช็อตนี้ผมงงมากเลย เพราะว่าลอริออนอยู่ดีเขาก็ยกเข้ามาในหญ้าเลย แต่ก็นั่นแหละ บางทีมันอาจจะโผล่ minimap นะ แต่ปกติแล้วผมใช้ก็มันก็ไม่โผล่นะ โอเค อันนี้คือหลังจากเรากลับมาบ่อก็มาเคลียร์กลางนะครับ โอเค ลิกเตอร์ ulti แล้วเราก็บอกเพื่อนเลยนะ เพราะว่าเกมนี้ข้อมูลเป็นอะไรที่สำคัญมากเนาะ คือเราก็คิดในใจได้เลย เอ้ยเนี่ยเนี่ยเดินยัดไปเลย เดินยัดไปเลยเขา ulti ไปแล้วไม่ต้องไม่มีอะไรต้องกลัวเนาะ เราเล่นต้องให้เล่นกล้าๆหน่อยนะ แต่อย่างเงี้ย เราเห็นแล้วลิกเตอร์ low ผมเลยบอกเพื่อนได้เลยเลยนะ ตัวเนี้ยตัวเดียว โอเค แล้วก็แบ่งกันรับภาระเนาะ นี่ให้เพื่อนแทงป้อมแล้วก็ยัดต่อ ประมาณนี้เขาเรียกว่าทีมเวิร์กนะ เกมนี้ไม่ได้เล่นคนเดียว โอเค แล้วก็อย่าให้เขากลับนะ อย่างเงี้ย ไปเล่นสุดได้เลยเพราะเขา low ละ เราก็ดู minimap ตลอดนะครับ ลอริออนเขาตาย เลนดอร์อยู่กลาง ฉีอยู่ล่าง ลิกเตอร์ low เนาะ อย่างเงี้ยยังไงก็ได้บนแหละ โอเค เราก็มาซ้อนกลางเลย ไม่จำเป็นต้องช่วยเขาตีบน เพราะว่าไฮยาตีแรงอยู่แล้วเนาะ อย่างเงี้ยป้อมล่างแตก แตก จริงๆควรจะแตกนะ ถ้าฉีเขาดันต่อ แต่อย่างเงี้ยก็มีโอกาสที่เขาอาจจะ ward buff แดงหรือว่าตี dark แต่ว่า dark มันตายแล้วเนาะ เขาก็เลยเวทแดงแทนอย่างเงี้ย อันนี้ผมพลาดเองนะ ผมคิดว่ามันมีโอกาสที่ฉีจะดักไง หญ้าตรงนั้นอะตอนไปข้างล่างอะเราเอาชัวร์ดีกว่า อย่างเงี้ยเพนมาซ้อนแล้วนะ เรารอปิดเอเลนดอร์ โอเค เอเลนดอร์ตายแล้ว เรา minimap อะครับ เป็นอะไรที่สำคัญมาก เราต้องมองไว้ตลอดนะ จะทำให้เรานับจำนวนของศัตรูได้ เราก็จะได้รู้ว่ามีใครมาปิดเราหรือเปล่า โอเค ลิกเตอร์จ่ายหมดแล้วนะ อย่างงี้ โอเค ลิกเตอร์ล้างแล้ว บอกเพื่อนอะไรอย่างงี้ เคลียร์กลางไป ขอโทษที่ไม่ได้ลงคลิปเลยนะ เพราะว่า เอ่อ ก่อนหน้านี้ติดเรียนเนาะ แต่ตอนนี้ก็คือปิดเทอมละ ก็จะทยอยลงคลิปไปเรื่อยๆ มีคลิปดองอยู่พอตัว เอมิลี่ดัน wave บนมานะครับ แล้วเหมือนว่า wave กลางเราจะเคลียร์ไปแล้วนะ เหมือนจะไม่มีอะไรทำเราก็มาดักเล่นๆนะ wave มาตรงนี้นะ เพราะว่า wave บนเราจะเข้า wave เนี่ยครับ นี่ไง wave บนเขา wave บนเราจะเข้าป้อมเขา เราก็เลยต้องมาดักนะ ยังไงก็เขาจะส่งคนมากัน อันนี้ถือว่าต่อยยากนะมุมเนี้ย เพราะว่ามันไม่ค่อยเห็นนะ แต่ว่าก็ถือว่าดีแล้วครับ เราทำให้เขา low เพื่อนเราจะโถมง่ายกว่าเดิมนะ เนี่ย wave กลางกับ wave บนเข้าพร้อมกันอย่างเงี้ย ฝั่งตรงข้ามก็ต้องเลือกครับว่าจะกันตรงไหนดี แล้วก็มากดดันนะ เหมือนว่าไฮยาเราจะตายนะ โอเค เหมือนลิกเตอร์หลุด แล้วก็เก็บเขาไปได้ อย่างเงี้ยครับ ได้บนเสร็จปุ๊บ เราต้องถอยมามังกรเลยเนาะ เป็นการเอาชัวร์ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามอยู่สามตัว เราดันต่อไปก็ไม่ได้ เนี่ยครับ ป้อมก็ไม่ได้ง่ายๆ อย่างงี้ โอเค เสิร์ฟให้เพื่อนเลยเนาะ อย่างงี้ โอเค เราเห็นนะครับว่าเพนกับวอนเดอร์รอซ้อน เราก็กล้าใส่ได้เลยนะ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนไม่รอซ้อนอ่ะ เราก็อย่าใส่สุดนะ โอเค ดึงมาก่อน โอเค รอดไหมเนี่ย โอเค เพนรอด อืม อันนี้ถือว่าเพื่อนเราซ้อนกันได้ดีเนาะ มาแบ่งกันแท้ง แบ่งกันรับ damage อย่างเงี้ย เขาตายสามนะ เราก็ดันบนต่อได้เลย ถ้าเกิดว่าฝั่งตรงข้ามไม่หลุดแบบเมื่อกี้อะครับ ไม่เดินลึกแบบเมื่อกี้ คือเราต้องถอยไปเก็บ object เนาะ แต่พอดีเขาลึก โอเค ฉี่ผักแล้ว อย่างนี้เรายัดเลยเนาะ เขาหมดแล้ว โอ้โห แต่ว่าฉี่เป็นตัวที่ถึกแล้วก็แรงมากเลย โอเค จริงๆช็อตนี้ไม่ควรกดแช่นะครับ เพราะว่ายังไงก็ตายอยู่แล้ว โอเค เกิดใหม่มา เมื่อกี้ถือว่าพลาดเนาะ เอาใหม่ เอาใหม่ เราตายก็ ก็ได้ครับ แต่ว่าคืออย่าตายเยอะ แล้วก็อย่าทำ อย่า อย่าเป็นการตายที่เสียจังหวะทำให้ฝั่งข้ามสวนมาได้ คือฝั่งตรงข้ามเมื่อกี้คือเขาไม่ได้เกิดมาครบนะ เราก็เลยแบบการตายของเราก็จะเหมือนแบบเจ้าๆไป โอเค อย่างนี้ถือว่าเพื่อนเปิดสวยนะ จริงๆฝั่งตรงข้ามต้องเล่น safe นะ เพราะว่ารอ รอรับเรา เราจะดันจากป้อมนอก เขาต้องรอกันในนะ แต่ว่าอันนี้คือเขาเดินลึก เหมือนฝั่งตรงข้ามตายสองนะ อย่างนี้เรากดดันเขาไปเรื่อยๆได้นะ object ประมาณอีกยี่สิบวิเกิดนะ โอเค เนี่ยลิกเตอร์จ่าย skill หมดแล้ว เราก็ผลัก ผลักเขาออก ได้ไหมเนี่ย โอเค ฉี่ flick แล้ว เราก็จำไว้เลยนะว่าฉี่ flick เมื่อกี้กี่วิ อีกจะมาอีกกี่วิ เมื่อกี้ flick ไปประมาณสิบเอ็ดสามสิบแปดมั้งครับ ก็ประมาณสิบสามนาที ก็แค่บวกไปสองนาทีเลยครับ สิบสาม สามสิบแปด ประมาณนี้ ฉี่ flicker การนับ cooldown อะไรเป็นอะไรที่สำคัญมากเลยนะครับ มันจะเป็นข้อมูลสำคัญทำให้เรารู้อะครับว่าเขาจะมี flick อีกเมื่อไหร่ จะ เราจะได้กล้าเล่นได้ โอเค อย่างนี้เราเริ่มเห็นแล้ว ยังไงเขาก็เดินมา โห อันนี้ถือว่าผมพลาดนะไปรับหอก ulti ออกมาเลยครับ ไม่ต้องกัก อุ้ยแรงจัด อ่ะ ต่อย ช่วยเพื่อนไป อันนี้ถือว่าเพื่อนซ้อนเราได้สวยมากเลยนะ เอมิลี่ก็รอดด้วย โอเค ก็หลีกกลับบ้านไป โอเค หลังจากนั้นเราก็เดินออกมา อันนี้ครับการตายของสลิมอะครับ มันทำให้เราเก็บ object ง่ายขึ้นเนาะ แต่ว่ายังไงอะฝั่งตรงข้ามที่มีสี่คนอะก็ควรเดินมาเช็คนิดนึงนะ ไม่ควรปล่อยเทละเอยอย่างนี้นะ เพราะว่าเป็นลิกเตอร์นะสามารถแทงยากเข้ามาได้เลย แต่มันก็ดีสำหรับเรานะ เพราะว่าเขาไม่มาเช็คอะไรเลย โอเค มังกร สี่สิบแปด วิ อย่างเงี้ยเราก็ต้องเลือกแล้วครับว่าเราจะทำยังไง เหมือนเพื่อนเราจะเล่นล่างเนาะ เพราะปล่อย Slayer tank ป้อมล่าง Slayer ครับต้องปล่อยให้มันแทงป้อมนะ แผนเนี้ย โอเค เนี่ยเพื่อนเราทำสวยนะครับ เป็นการจ่าย skill ก่อนที่ creep จะเข้า ทำให้ฝั่งตรงข้ามอ่ะ ต้องจ่าย skill สวนเราเนาะ โอเค เราก็เกี่ยวเอาตัวที่ได้นะครับ ใช้ ulti ของเรากับตัวที่มันเขาเข้ามาลึกเนาะ เพราะว่าเพื่อนเราอยู่เยอะนะ ถ้าเกิดว่า เพื่อนเราก็เป็น assassin เยอะด้วยเนาะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนเราเป็นตัวแบบตีระยะอย่างเดียวอ่ะ คืออย่างนั้นอ่ะ เราก็ต้องเป็นคนล้วงนะ โอเค อย่างเงี้ยเขาเหลือตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะ ulti flick ยัดเลยนะ ปึ๊บ ต่อยโดนก็ flick ยัดเลยนะ เราตายไม่เป็นไรนะครับ ขอแค่เขาตายก็พอ เพราะว่าตอนนี้ เขาจะได้ตายห้าคน และเรนดอร์จะเคลียร์ creep ยากขึ้นเนาะ นี่ โอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ rank นะ แล้วก็คลิปดองคลิปนี้ <laughs> เดี๋ยวผมจะทยอยลงคลิปเรื่อยๆเนาะ ก็ช่วงนี้ผมก็จะ stream ด้วย ถ้าใครว่างๆก็มาดู stream ผมได้นะครับ เพราะว่าไม่ไม่มีคนดูเลย น้ำตาจะไหล ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ